สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565ทุกท่านทุกๆคนนะครับผม ทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับ ในวันที่ 28 นะครับ วันที่ 28 เดือน พฤษภาคม 2567 นะครับ ตรงกับวันอังคารนะครับผม ก็ อยากจะนำแนวทางมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่านะครับเพื่อเป็นของ ลาวพัฒนานะครับ เป็นแนวทางของลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 29 นะครับ คือพรุ่งนี้นะครับมื้ออื่นนะครับผม งวดที่ผ่านมาก็ ต้องขอโทษขออภัย FC นำนะครับผมเลขก็หลุดไปนะครับ แต่ว่าก็เข้าเฉพาะตัววิ่งนะครับ ตัววิ่ง นะครับ เอาครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับ ผมก็ขอฝากคำเตือนมานำนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของวันที่ 29 เนี่ยนะครับ ผมก็ มาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ผมซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ เลขที่ออกนะครับ เลขที่ออก 779853 นะครับ 779853 ข้างบน 3 ตัวออก 853 2 ตัวล่างนะครับ ก็ 98 นะครับผม ส่วน ด้านสป.ลาวนะครับ ก็ออก 77 นะครับผม 77 นะครับ สำหรับ บางพื้นที่ก็ออกมาคือกันนะครับผม ส่วนในตารางนะครับเลขในตารางกับงวดนี้ก็หลุดไปนะครับ เข้า แค่2ตัวนะครับ9กับ5นะครับ9มาล่าง5มาบนนะครับผม ส่วนตัวลงรูดวิ่งนะครับ ตัววิ่งนะครับเลขวิ่งก็ให้2กับ5นะครับ เข้าที่5นะครับ เข้าที่5ส่วนมากเลขวิ่งจะไม่ค่อยหลุดนะครับ เลขวิ่งจะไม่ค่อยหลุดนะครับ ผมจะเข้าเกือบทุกงวดนะครับ ส่วนจับคู่นะครับ ผมจับคู่นี่ เฉียด ไปแต้มเดียวนะครับ ข้างล่างให้52นะครับ ให้52ออก ข้างล่างออก53นะครับ ขออภัยครับ ข้างบนออก53นะครับ ให้52ออก53นะครับ ส่วนข้างล่าง ให้79ออก89นะครับเอ้ย98นะครับผม เก็บไปแค่แต้มเดียวนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับน่าเสียดายนะครับผม งวดนี้ก็ มาตามกันต่อนะครับงวดนี้คิดว่าน่าจะไม่น่าจะ ผิดหวังนะครับ ไม่น่าจะผิดหวังนะครับ งวดนี้ มาตามกันต่อเลยครับผม เอาละครับข่าวมาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ครับทั้งช่องนะครับให้กำลังแรงใจกับแอดนะครับผม จะได้มีกำลังใจไปหาแนวทางใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆนะครับมาฝากพี่น้องนะครับผม ฝากน้ำแน่ครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับท่านที่ชอบนะครับผมแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับตัวเลขเด็ดๆที่ดีนะครับผมจากทางช่องนะครับ สำหรับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่29เดือน5ปี67นี่นะครับผมก็ เลขในตารางนะครับ6 4 3 9 8 2 1นะครับ6 4 3 9 8 2 1นะครับผม เลขที่คิดว่า ตัวเน้นนะครับที่คิดว่าจะเข้าวินนะครับน่าจะเข้าวินนะครับคือ6 4 9 2นะครับ6 4 9 2นะครับนี่เลขที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมส่วนตัวรูดนะครับ รูดวิ่งก็8กับ9นะครับ8กับ9เน้นที่9นะครับบนนะครับเน้นที่9บนนะครับผม เน้นที่9บนนะครับ ส่วน3จับคู่นะครับจับคู่มีอยู่6คู่นะครับผม จับคู่เน้นนะครับมีอยู่6ชุดนะครับผมก็มี6 4 6 2 6 7 8 2 9 2แล้วก็93นะครับ ตัวที่แอดมักนะครับผมก็คือ64นะครับ67 82แล้วก็92นะครับ นี่ครับ 4คู่นะครับ4คู่ที่ว่า น่าจะวินนะครับผมน่าจะเข้าวินนะครับผมส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็73 74แล้วก็91นะครับ ส่วน3ตัวและ4ตัวนะครับ3ตัวและ4ตัวก็4 9 2นะครับ8 4 8 2นะครับ แล้วก็4 9 1นะครับผม ตัวนี้คือ492นะครับ กับ482นะครับผมส่วน4ตัวนะครับ4ตัวมี2หางก็ คือ6429นะครับเอ้ย6492นะครับขออภัยครับ แล้วก็6482นะครับ เน้นที่6492นะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับงวดนี้ ไม่พลาดแน่นอนนะครับ4692นะครับ มาแน่นอนนะครับเน้นที่4ด้วยครับเน้นที่4นะครับหลักร้อย เอาก็ประมาณนี้นะครับผมก็ให้พี่น้องทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขก็ มีเข้ามีหลุดนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดด้วยพี่น้อง ส่วนท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ เข้ากลุ่ม แบ่งปันน้ำใจนะครับ เข้ากลุ่มแบ่งปันน้ำใจนะครับ ผมก็ กลุ่มเราลาวนอยนะครับลาวนอยนะครับผม นี่ครับ กลุ่มแบ่งปันน้ำใจลาวนอยนะครับ เข้าฟรีนะครับ ผมเข้าฟรี ไฮไลท์แนวทางก็คือ ฮานอยนะครับฮานอยนี่เข้าเกือบทุกวันนะครับ เข้าทุกวันนะครับ เดือนนี้เพิ่งผิดไป2วันเองนะครับ เพิ่งผิดไป2วันนะครับ ส่วน ID Line นะครับผม ก็อนุวัต271นะครับ เบอร์โทรก็ 0918902151 นะครับ ผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาครับผมบอกว่าเขากลุ่มนะครับ จะดึงเขากลุ่มให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเขามีรถด้วยพี่น้อง แต่ว่างวดนี้แอด มั่นใจนะครับ มั่นใจมากนะครับ ผมจะต้องมาหนึ่งคู่แน่นอนนะครับสำหรับท่านที่ไม่ชอบที่แอดจับคู่นะครับ ก็จับกันเองได้ในตารางนะครับ การันตีมาแน่นอนหนึ่งคู่นะครับสำหรับเลขในตารางนะครับ ผมมาแน่นอนนะครับ ก็ให้ทุกคน ใส่วิจารณญาณหลายๆนะครับ ผมก่อนจะลงทุนนะครับมักจัดขัดพานนะครับว่ามักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ ผมดูเพื่อความบันเทิงนะครับ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็ขอให้ทุกคนใส่ มีโชคมีลาภนะครับ มีโชคมีลาภหมานๆกันทุกคนนะครับ ผมถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ เงินไหลกองทองไหลเข้านะครับ ผม ท่านที่ชื่นชอบในการเดินทางนะครับ ผมก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับ ทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกัน สวัสดีครับ